สวัสดีเพื่อนๆที่เคารพทุกท่านนะครับ พบกับรายการรายวันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้วันพฤหัสที่ 18 นะครับ เพื่อนๆที่น่ารักนะฮะ แต่จริงๆนะผม สังเกตข้อหนึ่งนะฮะว่าเพื่อนๆที่น่ารักตรงไหนเลยไหมฮะ คอมเมนต์นะฮะ บางทีเราอ่านคอมเมนต์เนี่ย สมัยแบบแรกๆเลยนะอาจจะมีแบบ ก็เรียกว่าเหมือนกับสนุกมือนะฮะอะไรเงี้ยนะเข้ามาแซวมาแซะอะไรบ้างก็มีนะฮะแต่แบบหลายปีที่ผ่านมานี่แทบไม่มีเลยนะผมว่าแบบ ผมว่าเหมือนสังคมที่ค่อนข้างจะอากาศชื่นใจดีอากาศสดชื่นโอโซนชื่นใจนะผมว่าเราอ่านคอมเมนต์แล้วมันก็สบายใจดีนะเพื่อนๆเคยเห็นไหมเวลาที่ ไปแบบพวกเพจการเมืองนะฮะหรือเพจอะไรแบบแรงๆนะฮะบางทีเราก็โอ้โห แต่ละภาษานะแบบแรงเหลือเกินนะนี่ครับแต่ว่าของเราเหมือนกับชุมชนโอโซนสดชื่นดีนะฮะเหมือนเราไปยืนอยู่บนยอดเขาแล้ว อ่านคอมเมนต์แล้วมันสดชื่นนะฮะโอเคครับนะวันนี้มีเรื่องงามยามดีนะฮะคือ ฤกษ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการ ทำสวยทำหล่อนะฮะเผื่อเพื่อนมีเรื่องอะไรที่ต้องทำสวยทำหล่อเนาะ เช่นนะครับ ตัดผมตัดเล็บนะครับเปลี่ยนสีผมใหม่ซื้อเสื้อผ้าเครื่องประดับเครื่องแต่งกายใหม่นะฮะหรือว่ามีกิจกรรมทำอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะฮะเข้าร้านเสริมสวยเข้าร้านสปา นัดคุณหมอท่าน ทำเรื่องของผมจะเรียกว่าอะไร ศัลยกรรมนะฮะทำศัลยกรรมต่างๆนะฮะก็สามารถใช้แล้วก็ทำได้ดีนะครับ รวมถึงนะครับเพื่อนๆถ้ามีเหตุจะต้องซื้อของสำคัญของมีค่าของมีราคานะฮะก็สามารถใช้ในช่วงนี้ได้ด้วยนะครับหรือว่าซื้อของอะไรที่แบบของราคาแพงบางทีเราก็ไม่อยากเอา ซื้อปุ๊บเสียปั๊บเอาไปเคลมนะฮะมันก็เสียความรู้สึกถูกไหมฮะนี่แหละ บางอย่างซื้อปุ๊บถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียปั๊บนะฮะ ใช้ไปครั้งสองครั้งเสียเดี๋ยวเขาไม่เปลี่ยนตัวใหม่ด้วยนะ เอาไปซ่อมให้นะครับโอ้โหแบบเสียความรู้สึกกันนะอีกอย่างนึงครับอีกเรื่องนึงคือเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการ ไหว้พระสวดมนต์ขอพรอธิษฐานจิตนะฮะหรือว่า แผ่เมตตานะฮะขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บังคับบัญชาลูกพี่รุ่นพี่นะฮะนี่ครับจังหวะดาวมันเด่นก็มีโอกาสสำเร็จสูงนะฮะ มุมดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ฤกษ์งามยามดีอีกประการนะฮะ บางทีท่านจะ คุยเรื่องสำคัญนะกับ คนสำคัญนะฮะบางทีมันก็ต้องใช้เสน่ห์ บางทีมันต้องใช้ฤกษ์ดีๆนะฮะในการคุยถูกไหม บางอย่างที่แบบฤกษ์ไม่ดีเพื่อนๆเคยทำอะไรแล้วไม่สำเร็จไหมฮะแล้วจะมีคนเปรยคำว่าโอ้วันนี้ฤกษ์ไม่ดีเลยนี่แหละ แต่เนี้ยวันนี้ฤกษ์ดีเราก็ทำการมงคลทำการสำคัญ เกี่ยวกับผู้ใหญ่เรื่องส่วนตัวหรือผลประโยชน์นะครับก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับ ต่อมาเลขและสีมงคลมีดังนี้ฮะ เลขแรกครับคือเลข2นะฮะเลขต่อมาคือเลข4นะฮะ เลขต่อมาคือเลข6นะครับมาเรียงเลยนะ เลขสุดท้ายนะฮะคือเลข1นะครับเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกคือ เลข7นะครับส่วนเรื่องของ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือ สีเหลืองนะฮะสีต่อมาคือสีฟ้านะครับสีต่อมาคือสีเขียว สีสุดท้ายนะฮะคือสีแดงนะครับ ส่วนสีที่มักไม่ค่อยใช้คือ สีม่วงนะครับและประการต่อมา เรื่องของทิศทางซ้ายขวานะครับ วันนี้ให้เลือกฝั่งขวานะครับถ้าต้องเลือกทิศทาง ซ้ายขวาดีนะจะซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ซื้อ ฝั่งไหนดีนะ พ่อค้าแม่ขายเรียงสองฝั่งเอาฝั่งขวาแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดินไปขวาปุ๊บนะครับบนล่างวันนี้ทิศทางบนล่างนะฮะวันนี้ด้านบนนะครับงั้นก็แผงด้านบนนะครับ รู้สึกแผงด้านบนนี่จะ ราคาสูงกว่า ปกติหรือเปล่านะของคุณนะก็มีนะฮะก็เอาตามสะดวกนะครับ นี่ยกตัวอย่างเฉยๆบางคนเขา จะใช้ในการอื่น เรื่องต่างๆนะครับมันได้หมดนะครับอันนี้เราก็แค่ยกตัวอย่างที่แบบ อะไรที่เห็นกันง่ายๆนะฮะโอเคนะครับ แล้วก็นะครับเรื่องของ ทิศทางบอกหมดเลยเนาะโอเคฮะ พูดถึงพวกหวยลอตเตอรี่นะ ส่วนใหญ่เพื่อนๆซื้อกันช่วงไหนฮะ บางคนส่วนใหญ่ซื้อไม่ใช่ส่วนใหญ่นะบางคนซื้อวันสุดท้ายนะครับซื้อว่า หวยออกวันที่16นะครับ บางคนก็ซื้อ15นะ แต่มีไม่มีอีกเรื่องนะ บางคนก็ซื้อวันแรกเลยนะฮะคือ17เลยก็มีนะฮะ หวยออก16ก็ซื้อวันที่2นะครับ ถ้าหวยออกวันที่1ก็ซื้อวันที่17นะครับเพราะว่า เลขมันแบบเหมือนก็เตรียมในใจไว้แล้วแล้วกลัวเลขขาด เพราะบางคนซื้อทีแบบกดเลข6ตัวเลยนะคือไม่ได้แบบเอาแค่2ตัว3ตัวหลังนะฮะไม่ใช่เลย บางคนเขา ฝันไปเลข6ตัวนะฮะ หรือไปตีความ6ตัวนะฮะเห็นยุคปัจจุบัน บางทีบางแห่งเขาเลือกแบบหวยออนไลน์เนาะ เขาสามารถเลือกนะครับเลขทั้ง6ตัวได้นะฮะก็มีนะครับ นี่แหละแล้วแต่ว่าสูตรใครสูตรมันแต่ก่อนเขา ใช้สูตรเลขท้าย2ตัวปัจจุบัน6ตัวนะครับ6ตัวที่กะเอารางวัลที่1แน่ๆเลยนะว่าไหม โอเคนะฮะ แล้วก็แต่เพื่อนๆซื้อช่วงไหนฮะช่วง หรือว่าหลังหวยออกวันหนึ่งหรือหลังหวยออกช่วงกลางๆหรือว่าแบบปลายๆเลยนะฮะ แต่ละคนมีสูตรส่วนตัวนะผมเคยเจอคนที่เขา ถูกหวยบ่อยๆนะครับ หรือถูกหวยรางวัลใหญ่นะฮะ เขาซื้อ ในช่วงประมาณกลางๆนะฮะเหมือนกับว่า หวยออกวันที่หนึ่งเขาก็ซื้อประมาณสัก20ต้นๆอะไรเงี้ยมันคือตอนกลางๆพอดีนะฮะนี่ แล้วก็มีเลขด้วยนะ โอเคครับแล้วก็ เรื่องของวันนี้ดาวพระจันทร์เขายังโคจรนะครับ ปรับขยับนะครับอยู่ใน มุมเด่นอยู่นะฮะฉะนั้นช่วงนี้ ถ้าจะทำการสำคัญหรือจะทำการมงคลต่างๆนะครับในช่วงนี้ ดวงมันเด่นนะฮะ มันมุมไหว้วานขอให้ใครช่วยเหลือได้ หรือจะคุยเรื่องสำคัญกับใครก็ได้ หรือจะเจรจาเรื่องอะไรก็ตามก็มีเกณฑ์สำเร็จนะครับแต่ในช่วงนี้พยายามเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่หัวหน้านะครับ ในช่วงวันสองวันนี้นะครับหรือผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่ เลี่ยงความขัดแย้งเลี่ยงการปะทะ เลี่ยงการมีปัญหาระหว่างกันเพราะว่าจะเจ็บตัวหนักหรือจะบานปลายได้นะครับเนี่ยเรารู้ดวงล่วงหน้าเราจะได้เตรียมป้องกันไว้ นะครับแล้วก็ มุมดาวอย่างหนึ่งมันมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะฮะเพื่อนๆครับดาวอาทิตย์กับดาวอังคาร ดาวคู่นี้นะครับ มันเป็นคู่ดาวแห่งอุบัติเหตุอุบัติภัยนะครับ สัมพันธ์อยู่คู่กับดาวเสาร์นะครับในดวงเมืองด้วยนะครับ คือดาวบาปพระเคราะห์ชุดนี้ มา เต็มเลยนะฮะมันก็จะมีเรื่องแรงๆนะครับ ทั้ง เกี่ยวข้องกับเรื่องของบ้านเมืองนะฮะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ส่วนตัวหรือสังคมนะครับช่วงนี้มันมีเรื่องการทำร้ายกันแรงนะฮะฉะนั้นเราโดยทั่วไปแล้วก็เลี่ยงการทะเลาะนะฮะหรือออกไปข้างนอกก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งการขับรถ ช่วงนี้ระวัง อุบัติภัยเกี่ยวกับยานพาหนะนะฮะ ต้องแบบเซฟที่สุดเลยจะดีมากนะครับ นำซ้ำอีกอย่างฮะดาวอาทิตย์ โคจรนะครับ อยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะฮะอย่างที่บอกครับช่วงนี้ ภัยต่างๆมาเยอะ ทั้งร่างกายจิตใจ หนำซ้ำนะฮะช่วงนี้ดาวภัยต่างๆมันมีดาวเกี่ยวกับเรื่องของการคิดทำร้ายตัวเองด้วยนะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังนะฮะผมเห็นรู้สึกว่าวันก่อนมีข่าว นะฮะการทำร้ายตัวเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้เพื่อนๆดูแลคนใกล้ชิดเป็นพิเศษนะฮะ แรงกดดันทางความเครียดจะสูงมากในช่วงนี้เลยนะ จริงๆเนี่ยฮะ ตั้งแต่นี้จนถึงสิ้นเดือนนะครับจริงๆมันถึงต้นเดือนหน้าด้วยนะฮะแต่ว่า เราคุยกันคร่าวๆก่อนนะครับว่า นะ ช่วงเอาง่ายๆเอาแค่ช่วงปีใหม่นี้ก่อนนะครับจากนี้ถึงสิ้นปีนะฮะ มันจะมีดวงการทำร้ายร่างกายตัวเองนะครับ ต้องระวังนะฮะฉะนั้นเราก็ดูคนรอบข้างเราด้วยเนาะ ใครที่แบบลักษณะการพูดคุยแปลกๆ หรือบางทีพูดอะไรแล้วรู้สึกแบบภาษามันแบบไม่ค่อยสวยงามแล้วนะครับพยายามดูใกล้ชิดนะฮะ อย่าไปกดดันอย่าไปดูถูกเขานะ บางทีเห็นก็พูดบ่อยอะไรเงี้ยประโยคเนี้ยพูดจังเลย คือแบบไม่ต้องไป อย่าไปจี้อย่าไปคั้นบีบคั้นเขานะพยายามอย่าบีบคั้นจิตใจใครในช่วงนี้ฮะให้กำลังใจไปหรือว่าจะเงียบๆไปก็ได้นะฮะแต่เลี่ยงการบีบคั้น จิตใจด้วยภาษาหรือการกระทำกับใครนะฮะบางทีก็อาจจะ เป็นฟางเส้นสุดท้ายนะครับคือแบบไม่อยากจะอยู่ละก็มี เราไปพูดประโยคที่แบบเคยเห็น มีปัญหาตลอดเวลาก็คงจะเหมือนเดิมมั้งอะไรเงี้ยคือช่วงนี้ห้ามเลยนะโอเคนะเพื่อนนะคอยสังเกตคนรอบข้างด้วยนะฮะ แล้วก็ช่วงนี้ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารดาวอาทิตย์กับดาวอยู่ในเรือนดาวพฤหัสนะฮะผู้ใหญ่เมตตาจะมีเรื่องดีๆ กับบ้านเมืองนะครับมีเรื่องดีๆกับบ้านเมืองนะฮะในช่วงนี้นะโอเคครับก็ประมาณนี้ขอบคุณ Super Thanks นะฮะแล้วก็ผมลงคลิป ดวง ครึ่งเดือนหลังนะฮะลงมาตั้งแต่วันก่อนละนะครับตั้งแต่วันที่ 15-16 ละ ครึ่งเดือนหลังนะฮะ ผมไว้ใน playlist นะครับเข้าไปดูได้ทั้ง12ราศีนะ ดวงทุกสิ่งครบจบในคลิปนี้คลิปเดียวคืออยากรู้ดวงเรื่องอะไรก็ตามในโลกใบนี้ มันจะอยู่ในคลิปแต่ราศีนะครับฟังได้ครับขอบคุณ Super Thanks ขอบคุณเพื่อนที่เจอกันขอบคุณที่ เข้ามาทั้งคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์เอาตามสะดวกของเพื่อนๆและขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาเป็น member เป็นสมาชิกนะครับขอบคุณมากที่ support ช่องครับ ดูดวง12ราศีฮะ ราศีกรกฎครับสิงห์กันนะฮะเรื่องที่กรกฎนะครับวันนี้วันเด่นเรื่องของงานนะฮะการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการทำงานเชิงรุกในทุกมิติก็ถือว่าน่าพอใจ สิ่งใดที่แบบกังวลนะหรือว่าแบบรู้สึกแบบเครียดนะฮะให้รู้ว่าเรื่องนั้นนะ แก้ไม่นานช่วงนี้มันมี เรื่องกระทบใจนะครับหรือกระทบความรู้สึกนะฮะมันกลายเป็นว่า น้อยใจอยู่บ้างนะฮะคือดาวประจำตัวของเราคือดาวพระจันทร์นะครับ วันนี้พระจันทร์อ่อนแรงอ่อนพลังนะฮะถ้า พยากรณ์ก็เหมือนกับช่วงนี้ เหนื่อยๆท้อๆล้าๆแล้วก็รู้สึกแบบ เซ็งๆเงี้ยนะฮะช่วงนี้พยายามอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานบวกจะช่วยได้เยอะนะฮะแต่ปัญหาเรื่องงาน หรือสิ่งที่ต้องทำผมก็ดูว่ามันก็แก้ได้เป็นเรื่องๆไปนะเพราะคนราศีกรกฎเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ก็เลยอาจตามหน้าที่ทำได้แต่อารมณ์ไม่ค่อยมานะครับโอเคครับทำตาม หน้าที่ของเราไปนะฮะแต่ใจช่วงนี้พยายามหา แบบแหล่งพลังงานบวกดีๆนะโอเคครับอยากทำอะไรก็ทำได้ ช่วงนี้มูลดาวเกี่ยวกับ เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับ มีดวง ปวดหัวร้อนในเจ็บคอ ท่านในวัยสวครับมีการเจ็บคอนะฮะระบบเป็นหวัดเป็นไข้ ไม่ค่อยสบายตัวครับมันก็ช่วงนี้อากาศผมว่าทำให้ป่วยได้นะ save ร่างกายดีๆนะ แล้วก็เรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้นะครับ มีดวงค่าใช้จ่าย บ้านครอบครัว และการเดินทาง ช่วงนี้จะเยอะหน่อยนะฮะบ้านครอบครัวและการเดินทางนะครับ save อะไรได้ก็ save นิดหนึ่ง คือมันมีเหตุปัจจัยให้ มีเรื่องของบ้านครอบครัวนะครับเป็นพิเศษแล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่แบบคาดไม่ถึงก็มีนะฮะบางทีเจอ ค่านุนคดีค่านั้นโอ้โหมาไงก็รู้นะครับจนช่วงนี้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างจะ เยอะเป็นพิเศษด้วยนะฮะ การค้าขายนะฮะ ช่วงนี้การค้าขายเด่นเด่นเลยนะ เพื่อนเพื่อนมี เรื่องนะครับจะวางแผนการขายจัดโปรโมชั่นอะไรนะครับมีข่าวดีๆชื่นใจนะฮะ แล้วก็แต่รายจ่ายมันเยอะนะครับอะไร save ได้ save นิดนึงนะครับเดี๋ยววันนี้วันสองวันนี้จะมีรายจ่ายฉุกเฉินพิเศษนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมา ความรักนะฮะทั้งโสดและไม่โสดความรักในช่วงนี้ พยายามคุยกันดีๆนะฮะผมดูว่าช่วงนี้ต่างคนต่างจะยุ่งๆในภารกิจนะครับไม่เป็นไรถ้าดูโดยรวมเรื่องของภารกิจต่างๆก็ทำให้ห่างๆกันแต่ก็ยังโอเคหรือว่ายังรักกันดีอยู่นะครับมีอะไรก็ให้กำลังใจใช้โซเชียลในการคุยได้ สุขภาพร่างกายมีดวงเป็นหวัดเป็นไข้นะฮะทั้ง ทุกเพศทุกวัยอากาศจะทำให้ป่วยได้นะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ มีดีที่ไหว้วานบางเรื่องได้ใช้งานบางสิ่งได้นะฮะหรือว่าเป็นที่ชาร์จแบตที่ชาร์จพลังงานชั้นดีของเราด้วยนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มใบหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับก็ถือว่าวันนี้ วันที่มีเรื่องอะไรจุกจุกจิกจิกเยอะหน่อยนะครับโดยเฉพาะเรื่องเงินทองต่อมาครับคนราศี สิงห์นะฮะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มุมดาวเกี่ยวกับการเดินทางเด่นการแก้ปัญหาดีการจัดการงานเชิงรุกดีเผื่อถ้าว่าชาวราศีสิงห์และอันนี้ มีไอเดียนะครับอยากจะหยิบจับขยับขยายทำอะไรส่วนตัวโอเคทำได้ ดวงการทำงานเชิงรุกดี การแก้ปัญหาให้กับตัวเองหรือแก้ปัญหากับผู้อื่นนะฮะ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ช่วงนี้หลายคนก็นึกถึงเราถ้า เดือดเนื้อร้อนใจนะฮะเขาก็จะวานให้ช่วยหรือโยนให้ทำนะฮะก็โอเค รู้ไว้ล่วงหน้านะครับ มุมดาวเรื่องของ การเงินนะฮะช่วงนี้นะ มันมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวนะครับ ดาวการเงินของคนราศีสิงห์คือดาวพุธนะฮะโคจรอยู่ในตำแหน่ง พันธุนะครับพันธุคือบ้านและครอบครัวนะครับผมเลยบอกโอเคช่วงนี้เพื่อนๆครับเตรียมความพร้อมนิดนึงว่า รายจ่ายบ้านครอบครัวและสมาชิกในครอบครัวจำเป็นต้องใช้เงินบางอย่างเพิ่มเติมนะครับก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับและประการต่อมาครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ เรียกว่าขายค้าขายนะฮะมีโอกาสทางกำไรพิเศษเนี่ยว่าไปเพื่อนครับ จะลองจัดโปรโมชั่นทำอะไรพิเศษลองดูบ้างก็ได้นะ หรือหาวิธีแบบกระตุ้นยอดขายมันจะมีดวง ข่าวดีนะครับและประการต่อมา ดาววาจาเด่น ช่วงนี้ถ้าพูดคุยคนยังเชื่อถือเชื่อฟังนะครับความลื่นไหลของการคุยยังเด่นอยู่ก็ถือว่าโอเค ในอันนี้ยังเป็นเรื่องเหมือนเดิมอย่างหนึ่งคือ ใช้ไว้วานใครยากหน่อยนะฮะ ส่วนใหญ่จะทำอะไรด้วยตัวเองมากกว่านะครับแล้วก็ มันเป็นช่วงที่คนเดือดร้อนจะมาหานะครับผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าโอเคช่วงนี้ช่วยได้ก็ช่วยแต่ถ้าช่วยไม่ได้ก็ต้อง รู้สึกเรียกว่า รู้วิธีปฏิเสธนะครับโอเคแล้วก็ต่อมาครับดวงท่านที่มีเรื่องเดือดร้อน ทุกข์กังวลใจไม่สบายใจอึดอัดหรือว่ามีความเครียดอะไรก็ตาม ให้รู้ว่าเดี๋ยวมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาเสมอ การจัดการปัญหาต่างๆเป็นไปได้ด้วยดีนะครับนี่แม้จังหวะดาวเรื่องของการค้าขายการหมุนเงินการช็อป การใช้ผมยังถือว่าน่าพอใจแล้วก็ยังสำเร็จอยู่นะฮะถึงแม้รายจ่ายเยอะก็ยังไหวอยู่ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ท่านที่มีโอกาสอะไรใหม่ๆมาให้คว้าไว้นะเผื่อมีคนทาบทามไว้วานให้ช่วยหรือว่า แนะนำให้เราทำอะไรพิเศษนะฮะก็สามารถทำได้นะครับ ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้มีระวังป่วยไม่สบายหรือว่าเขาอาจจะมีเรื่องลำบากใจ เราก็คอยใกล้ชิดช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้ก็จะดีนะ และประการต่อมาฮะ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าครับช่วงนี้เน้นสีทูโทน2สีหัวให้เด่นใบหน้า เน้นแต่งหน้าแนวเข้มๆนะครับหรือจัดเต็มได้เลยครับ รวมถึง สุขภาพร่างกายช่วงนี้ระวังเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในเจ็บคอและท่านที่วัยสวครับ ก็ห่วงเรื่องของอากาศทำให้ป่วยได้นะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของอากาศดีๆนะฮะชาวสิงห์ระยะนี้ มีมุมดาวเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านและครอบครัวทำให้เราปวดหัวหน่อยนะครับฉะนั้นพยายามใจเย็นๆในการแก้ปัญหาเรื่องบ้านและครอบครัวนะฮะ ต่อมาครับชาวราศี กันย์ครับระยะนี้ดาวเด่นนะครับในเรื่องของงานการแก้ปัญหาการเจรจาการติดต่อการต่อรองการซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนการทำงานเชิงรุกในทุกมิติ ก็ถือว่าน่าพอใจ บางทีเราอาจจะ มีความคิดอะไรที่พิเศษหน่อยนะครับ แบบว่าถ้าใครที่มีเรื่องกังวล ทุกข์ร้อนนะฮะหรือไม่สบายใจนะหรือว่าอะไรที่แบบเครียดๆนะครับให้รู้ว่าแก้ปัญหาได้ไวมากเลยนะฮะในช่วงนี้ดาวประจำตัวของเราคือดาวพุธโคจร อยู่คู่กับดาวจันทร์กับดาวศุกร์นะฮะมันเป็นดาวประจำตัวแล้วมันเสริมด้วย ดาวพิเศษดาวที่มันเสริมดวงเรามันเลยทำให้ปัญหาต่างๆ เราสามารถเจอทางออกไว แก้ปัญหาสำคัญสำเร็จ อะไรที่แบบกังวลหรือไม่สบายใจนะฮะมันก็มีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกมีวิธีจัดการกับปัญหาต่างๆนานาได้ด้วยดีนะครับ มุมดาวข้อดีในระยะนี้มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้คว้าไว้ใครที่ มีความกังวลหรือทุกข์ใจหรืออึดอัดอะไรก็ตาม ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆบอกเลยครับว่า พยายามรีบเคลียร์ให้จบนะฮะอะไรที่เป็นปัญหาจบให้ไวนะครับ แล้วก็มุมดาวอย่างหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือมีคนเดือดร้อนโอ้ขอให้เราช่วยอีกแล้วนะฮะ มันส่วนใหญ่มันเป็นเราเสมอนะ ไม่รู้ว่าแบบ ไม่ คือคนอื่น <laughs> ช่วยไม่ได้หรือไงก็รู้นะฮะกลายเป็นเรานะครับในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ คนนึกถึงเราบ่อยนะครับแล้วก็การต่อมาครับ ดาวเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นๆเด่นนะเผื่อจำเป็นจะต้องเดินทางไปไหนเพื่อผลประโยชน์ต่างๆหรือเพื่ออะไรก็ตามนะครับ ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในการเดินทางนะครับในวันนี้หรือช่วงนี้ด้วยนะฮะ แต่ว่าค้าขายครับช่วงนี้ระวังลูกน้องบริวารทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดหรือว่า บางที ทำแล้วแบบผิดเหมือนกับผิดๆถูกๆนะฮะฉะนั้นพยายาม ดูและคอยสังเกตดีๆนะครับแล้วก็ประการต่อมา เรื่องของความรักเนี่ยฮะคนโสดวันนี้วันเด่นนะฮะแบบโสดคุยกับใครอะคนรู้สึกดีอะชอบนะฮะคุยแล้วแบบ สานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วดาวความรักในช่วงนี้ก็เด่นนะ มีอะไรที่แบบ จำเป็นต้องให้ช่วยนะฮะหรือว่าจะให้เขาช่วยหรือดูแลแก้ปัญหาคือดวงมันเสริมกันนะฮะมันก็ช่วยกันและกันได้ดีถ้ามีอะไรก็ ปรึกษาหารือกันได้นะฮะพึ่งพาอาศัยได้อยู่นะฮะหรือว่าไหว้วานให้ช่วยเหลือเรื่องสำคัญสำคัญได้อยู่นะครับ แล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับ ในช่วงนี้ก็ห่วงเรื่องของ อากาศทำให้ป่วยนะฮะเป็นหวัดเป็นไข้ร้อนในเจ็บคอ ท่านนี้ไปสวครับเป็นเรื่องของการกล้ามเนื้อ ปวดมือน้ำไม่ตัวครับปวดหลังคอบ่าไหล่ครับรู้สึกว่าแบบโอ้โหร่างกาย มันไม่ค่อยสบายตัวนะฮะมันเหมือนกับกระดูกกระเดี่ยวก็แก๊กๆนะฮะมันกลายเป็นว่าช่วงนี้ หรือว่าอาจจะต้องแบบนอนให้พอหรือแบบยืดเหยียดหน่อยนะออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหน่อยนะฮะ แล้วก็ ลูกหลานเป็นวานสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ข้อดีคือ เราไหว้วานให้ช่วยหรือเราจะเห็นความเติบโตหรือพัฒนาการการเติบโตของเขาไวในช่วงนี้นะครับแต่ว่าค่าใช้จ่ายเริ่มเยอะหน่อยนะฮะแล้วก็ เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าฮะเน้นสีเข้มๆฮะวันนี้ใบหน้าแต่งหน้าแบบสว่างสะอาดสบายตาแต่งแนวธรรมชาติได้นะครับจบครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับมีความสุขมากนะฮะเป็นกำลังใจนะครับเพื่อนครับสวัสดีครับ